สบายดี พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง นี่มาพ้อกันอยู่สวนวันเนี้ย สวนใหม่ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาปลูกหมากแตง ปลูกหมากแตงสวนใหม่ไว้ขายยามฝนพี่น้อง หลังจากเราไถ ไถก็ใส่ปุ๋ยรองพื้น ใส่ฝุ่นคอกรองพื้น แล้วก็เอาเฟืองปกพี่น้อง เฟืองปกเขาก็มาตีตี ตีตีบ่อนที่เราสิเอาแก่นลง เอาเบี้ยลงเนาะ เป็นว่างเป็นว่าง นี่พี่น้อง ไม้สองอัน ตีตีออก ถือว่าบ่อนนี้เป็นบ่อนเขาจะเอาเบี้ยลงเนาะ เอาเบี้ยแตงลง มาเด้อผู้ใดจะมั่วมาปลูกแตงซอยกันมื้อนี้ โอ้แดดก็ร้อนขนาดมื้อนี้ สองเจ้า ฝากนั้นเจ้าหนึ่ง จะเป็นไอ้น้องกันเนี่ยพี่น้อง ฝากนั้นของน้องสาว ฝากนี้เป็นของอ้าย หลายเติบพันอยู่พี่น้อง ไว้พี่น้องประเทศไว้ เคยเด้ คนหัวหน้านั้นแห้งไว้คนยุ่มยุ่มยุนหัวยุ่มยุ่มอยู่ ดีใจคนได้เขากอง <laughs> นี่ หัวเอิกเอิกอยู่คนถึกใจคนขนาดนี้
ตั้งกองก่อนเด้อตั้งบางก่อนเด้อ พี่น้องเรา
มันก๊อกเราหน่อยนึงที่บอกนะเพิ่นอารมณ์ดีนะ
เออเอออันนี้เราแม่นตี
แดดร้อนขนาดพี่น้องสองมือวันนี้ นี่พี่น้อง อันนี้แก่นแตง แก่นแตงที่ว่าเฮากาแล้ว พอดีมันจะปงหน่อพี่น้อง เฮาสิเอาเป็นแก่นจังสิไปเหน็บไว้เลย สองถุง หลายพันเติบพี่น้อง หลายพันเม็ด หลายพันแก่น ตัวนี้เราจะนั่นไปปลูกเนาะ หลังจากปลูกแล้วได้เอาฝุ่นขี้หมู ฝุ่นคอกฝุ่นขี้หมูไปปกถึง ผู้หนึ่งยายแก่นไปปลูกแก่นไปแล้ว อีกผู้หนึ่งแม่นเอาฝุ่นนี้ปกนำก้นไปพี่น้อง เพื่อบ่ให้แก่นแตงของมันนั้นเหี่ยว แล้วก็เป็นอันธาตุอาหารให้แก่นแตงของเลยให้มันงาม
น้ำเย็นนะตุกมาเลยตุกน้อยเหรอ
ตุกน้อยตุกขนาดน้อย
จอยยับรถแดนรถจะกลับเลยนะจอย
จะไปเอาขี้หมูสิเด้อ
ตัวรถตัวรถแดนให้ด้วยอยู่เมืองเนี่ย
ใส่แก่นแน่ลอกจะเสือนั่นน่ะ
บังแดน
สองชั่วโมงชั่วโมงไป
จะเสือแก่นไว้จะเสือแก่นเฮาลุง
สองคนนี่ลงนำกันเลย
เฮาลุงถม
เออ
ยับรถด้วยจอย
ฮะ
ยับรถแดนรถจะรถออกอีกรอบนึง
โอ้โหโอ้โห
ฮะ
โอ้ยบ่ได้เอ้ยเนาะขับได้ไปหน้านะ
อ๋อไปหน้าเลยบ่ได้อวยเลยบ่
ถอยหลังบ่ได้
ขี่รถ
ฮะ
คือสองฟากไปเลยวะ
แต่เฮ็ดมึงทำงานทางเดียวเฮ็ดรถน้อยไปฟากเดียวอีกง่ายใช้คนน้อย
คันเด็กน้อยลิ้นขี้ใช่ว่าเขาลิ้นเปื้อนว่าผู้ใหญ่คันว่าจับขี้จับหยังใช่ว่าเฮ็ดเวียก จักแนวได้ คนเฮานี่ก็ได้เนาะ มาเลยพี่น้องเรื่องมาลิ้นครีมกัน
ที่คนละแนวไม่น้อยดีเนาะ แนวเก้าถูกปีแล้วค่ะนะบอก แก่นน้อยๆแนวนั้นปีนั้นแต่ไรนะ
นี่เหรอ ตัดการยังวะ
แล่นเปียบเขาโนเฟืองใช่ไหมอันว่า
เฮ้ยมันฮอดเลยนะ น้ำ
เย็นสบายเย็นสบายสาวนา เย็นสบายเย็นสบายสาวนา
เอาแก้มมานี้ใส่นี้ แบบนู้น เนี่ยนี่มันพักขวดนะ นี่แก่นดูเรื่องเดียว ต้องไปแกใส่ไว้รุ่น โอ้โห บ่ได้หดบ่มีหด มื้อแรงนี่หดรถ
สภาพแดดมันนี่ขนาดพี่น้องจัดขนาด เกือบโบแล้วครับโบหลายคนแดงโบแล้วครับ
มืดมาคุณละ
อืม ซึ่งบ่ได้หด
สาวเพิ่นว่าแล้วนี่สิขาเป็ดให้กินสองตัว
ไปกินได้รถอีกเลย มาจาก น้อย
แล้วละพี่น้องแล้วละโอ้ฮ้อนฮ้อนเกือบตาย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าแดดบุเนี่ย
ฮ้อนหน่อยเดียวตะเวนน้อยเดียวนึงดิ
หมูมีผู้มาปลูกซ้อย ผู้มาปลูกซ้อยสิแล้วไวกว่านี้ คันฮู้ว่าแล้วบ่อนใดไปปลูกบ่อนนั้นแล้วแล้วเนาะ อันนี้ปลูกแต่บีไป
เดี๋ยว เบียร์ถังนี่มาจากป้องด้วย โอ้ย มีแต่น้ำดื่มหัวเสือ เบียร์บุมีครับ
โอ้แดดฮ้อนแดดฮ้อนมื้อเนี่ย
เออมากินเงินเอาเบียร์นะ
คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มีคำคิดคำเห็นแนวใดก็ ส่งข่าวเด้อ
หยุดหยุด
ฝากกดไลค์กดแชร์
ก้อนมันฮ้อน
ฝากซ่อง Loukthaithong channel พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย